ลุกเป็นไฟอีกครั้ง Qwertykeys QK60 keyboard ระดับ High End แต่ในราคา Entry Level มีของเล่นใหม่ใส่มาเยอะมาก เมาส์ gaming สีมุ้งมิ้งแบบคิตตี้แต่สเปคพี่ระดับ Marvel Glorious Model D Pro เปิด group buy แล้ว จะมีส่วนไหนน่าสนใจอีกบ้างไปรับชมกันในป้ายยาNewsกับเฟซได้เลยค่ะวัยรุ่นคลั่งรัก gaming gear มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ ถึงกับเอาแฟนๆ keyboard เนี่ยตาลุกวาวเลยก็ว่าได้กับการเปิด Interest Check หรือการสอบถามความสนใจเกี่ยวกับ QK60 จากค่าย Qwertykeys แบรนด์ลูกของ Owlab ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยจะเน้นราคาที่เข้าถึงง่าย Entry Level ก่อนหน้านี้มีการเปิดตัว qk65 ทำตลาดวุ่นวายมาแล้วรอบนึงค่ะ พี่แกก็รีบสานต่อ qk60 ทันที ตัวนี้เป็น keyboard ขนาด 60%แล้วก็มีหลายส่วนที่น่าสนใจมากๆ เริ่มจากในส่วน Top Case มีการเพิ่มวัสดุใหม่เข้ามานั่นก็คืออะคริลิก CNC แน่นอนว่าต้องมีความใส ซึ่งเฟซเนี่ยแพ้ทางอะไรแบบนี้มาก แต่วัสดุอลูมิเนียมก็ยังมีให้เลือกอยู่นะคะ ส่วน Bottom Case ด้านล่างเนี่ยสามารถเลือกสีเพื่อ match กับ Top Case ได้มีหลายสีมาก แต่จะเน้นไปในโทนพาสเทลใสๆเวอร์ค่ะสำหรับด้านหลังมีการดีไซน์ weight แบบใหม่ไม่ได้เน้นโชว์บริเวณขอบแล้ว แต่ที่น่าสนใจกว่าคือน้องมี layout ให้เลือกนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น HHKB WKL และ WK ซึ่ง layout พวกนี้เนี่ยไม่ค่อยแพร่หลายสักเท่าไหร่ แต่ถ้าลองก็คงเป็นประสบการณ์ใหม่ๆดีค่ะ และที่มีกิมมิคมาเพิ่มเติมเป็นลูกเล่นสำหรับ Layout HHKB และ WKL นั่นก็คือ silicone plate เป็นเหมือนกับตาสัญลักษณ์บอกเลยว่าเท่มากถ้าอยู่กับ top case สีใส แถมในรุ่นนี้ยังมี RGB per key มาให้ด้วยเตรียมแซบกันได้เลยค่ะ เจาะสเปคด้านในกันบ้างเนาะโครงสร้างทางแบรนด์เลือกมาเป็น Leaf Spring Gasket Mount มีเพจให้เลือกทั้งอลูมิเนียม FR4 Flex Cast POM Polycarbonate และที่น่าสนใจนั่นก็คือเพจอลูค่ะ มีสีให้เลือกด้วยแต่งกันแบบปังๆไปเลยแม่ ในด้านของ PCB ที่เปิดข้อมูลมาจะเป็น Hot Swap PCB ค่ะ มีการรองรับระบบการเชื่อมต่อถึง 3 โหมด ไม่ว่าจะเป็นเสียบสาย Type C Wireless 2.4 GHz และ Bluetooth เกินปุยมุ้ยถามแค่นี้ จริงๆ รายละเอียดเนี่ยยังมีเยอะมากๆนะคะ สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ที่ faceofficial.com เฟซแปะไว้ให้ที่ใต้ล่างคลิปเรียบร้อยสำหรับราคาที่เปิด IC มาเนี่ยจะอยู่ที่ 150 US ดอลลาร์แปลงเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณ 5,300 ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมพวกภาษีค่าจัดส่งบาบาเยอะมาก แล้วก็การ group buy ในจีนเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 21 สิงหาคมนี้ค่ะสำหรับในไทยเก็บเงินรอได้เลย เพราะตัวแทนอย่างร้าน NTCH บอกมาว่าปลายเดือนกันยาเจอกันสาว และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับ QK60 ค่ะ มาต่อกันอีกสักข่าวหนึ่งค่ะ Glorious Model D Pro เปิด group buy เอาใจคนที่ชอบเมาส์มือขวาแบบสายหวานหวานมาก ใช้โทนสีได้น่ารักสุดยอด ไม่ว่าจะเป็นสี Skyline ที่เล่นมาในโทนสีฟ้าชมพู หรือคนชอบสีชมพูล้วนเนี่ยก็จะมีสีฟลามิงโก แต่จะมีความตัดสีฟ้ามาบริเวณปุ่มนิดหน่อย ส่วนสีสุดท้ายจะเป็นสี white เพิ่มความหล่อเท่แบบ body ดำล้วน แต่ก็ยังคงความน่ารักไว้นะคะ มีสีฟ้ากับสีชมพูมาแซมๆเป็นรายละเอียดเล็กๆ โดยในรุ่น Pro นี้มีการอัปเกรดในฝั่งสเปคมาด้วย เริ่มจากด้านนอกเนี่ยเขาเพิ่ม texture ให้มีความสากมากขึ้นในการจับเมาส์ แต่อันนี้ก็จะเป็นแค่การมองภาพเฉยๆนะคะ ของจริงเนี่ยเฟซก็ยังไม่เคยจับเหมือนกัน ส่วนสเปคเนี่ยตัวนี้เป็นเมาส์ทรงมือขวาไร้สายใช้สัญญาณ wireless 2.4 GHz มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 58 กรัม เบากว่าตัวที่เป็นขายปกตินะคะ Model D Wireless เนี่ยถึง 10 กรัมเลย แล้วความเบานี้เนี่ยยังเหมาะคนที่ไม่ชอบเมาส์มีรูด้วย เพราะรุ่นทั่วไปเนี่ยจะมีการเจาะรูมาให้ค่อนข้างเยอะ ถามว่าอัปเกรดอะไรมาอีกก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่อึดมากขึ้น เพิ่มมาถึง 80 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถ้าเป็นรุ่นตัวไม่ Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 71 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้งค่ะ แต่ที่นานมันเนี้ยก็ต้องตัดทอนเรื่องของไฟ RGB ออกไปนั่นเองสำหรับเซนเซอร์ก็ยังเป็น Glorious BAMF เหมือนเดิม ถ้าใครอยากดูสเปคเพิ่มเติมเนี่ยเฟซทิ้งข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกดไปอ่านกันได้ และในการ group buy นี้มีราคาเปิดมาอยู่ที่ 99.99 ดอลลาร์ แปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 3,600 ค่ะ ถ้าต่างก็จะมีเรื่องราคาอย่างเนี่ยแหละที่เพิ่มสูงตามโปรไปด้วย ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้ก็ไปร่วม group buy ได้ผ่านเว็บไซต์ของเขาเลย แต่ในประเทศไทยตัวแทนจำหน่ายเนี่ยอาจจะต้องรออัปเดตในเพจ Glorious Thailand อีกทีหนึ่งนะคะ แต่ดูทรงๆแล้วก็น่าจะมาเหมือนกันแหละทุกคน รอติดตามข่าวกันได้ และนี่ก็จะเป็นข่าวทั้งหมดในป้ายยา New EP 4 หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ชอบกันนะคะ ตอนนี้เฟซเปิดเว็บไซต์ freshofficial.com ไว้ด้วย สามารถเข้าไปอ่านบทความต่างๆในนั้นกันได้ค่ะ ถ้าเกิดใครชอบช่วงนี้ก็ฝากกดติดตามไว้เนาะ จะได้ไม่พลาดข่าวที่จะมาอัปเดตให้ฟังกัน คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย